ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้อง
บ้านคุณทำอะไรบ้างครับ
อ๋ออยู่บ้านเหรอคะ เวลาว่างก็ทำการบ้าน เสร็จจากทำการบ้านแล้วก็ เวลาว่างเราก็จะฟังเพลงหรือว่าร้องเพลงทำงานบ้านช่วยพ่อช่วยแม่ประมาณนี้ค่ะ
แม่ทำงานบ้าน ค่ะ หนูก็อยู่ที่บ้านมีน้องเลี้ยงน้องช่วยแม่ทำงานช่วยแม่ค่ะ
อยู่ที่บ้านค่ะ ถ้าถามถึงความขยันก็จะช่วยงานพ่อแม่ค่ะกวาดบ้านแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
สอนการบ้านน้องครับ
กวาดบ้านถูบ้าน
สำหรับดิฉันนะคะ อยู่บ้านดิฉันก็ เลี้ยงของค่ะช่วยแม่ขายของล้างจานแล้วก็ซักผ้ารีดผ้าตากผ้า
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็ กรอกน้ำเลี้ยงน้องช่วยแม่ค่ะสำหรับเวลาว่างก็อ่านหนังสือนะคะ ถ้ามีการบ้านก็จะเอามาทำ ให้เสร็จค่ะ
สำหรับอยู่ที่บ้านนะคะ หนูก็ ทำงานช่วยพ่อแม่ค่ะทำงานบ้านช่วยพ่อแม่นะคะ เช่น ล้างจานกรอกน้ำกวาดบ้านค่ะ แล้วก็ช่วยดูแลน้องค่ะ
ไอ้นาช่วยพ่อครับ
อ๋ออยู่บ้านนะคะ เวลาว่างก็จะนอนเล่นเฟซบุ๊กค่ะ แล้วก็ ฟังเพลง งานบ้านทำงานบ้านให้แม่ทำ
ทำการบ้านครับ
อยู่บ้านหนูกรอกน้ำครับ อยู่ที่บ้านหนูทำงานช่วยพ่อแม่คือหนึ่งกวาดบ้าน ซักผ้าช่วยพ่อแม่ ทำกับข้าวช่วยพ่อแม่ค่ะ ส่วนหนูล้างถ้วยกรอกน้ำและ ตากผ้าค่ะ
ค่ะล้างจานช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทำงานบ้านกวาดบ้านซักผ้าค่ะ แล้วก็กรอกน้ำแล้วก็ สอนการบ้านน้องแล้วก็บอกงานเพื่อนค่ะ
แม่กวาดบ้านค่ะช่วยแม่เลี้ยงน้องค่ะ
อยู่บ้านก็กวาดบ้านซักผ้าแล้วก็ถูบ้าน อยู่บ้าน
การบ้าน
บ้านช่วยพ่อแม่
ทำการบ้านแล้วก็งานบ้านอะไรกรอกน้ำอะไรครับ
ถ้าพูดถึงความขยันก็อยู่ที่บ้านก็ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านขายของแล้วก็ทำกิจกรรมทุกอย่างที่พ่อแม่
อยู่บ้านชอบกิน มีรสหวานหืนๆขมๆก็อร่อยดีค่ะ อยู่บ้านก็ทำงานบ้านช่วยพ่อแม่ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ได้เล่นเกมไม่ได้อะไรเลย
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย